นี่ครับ สาวเขียวก็มาดูแลนี่นะครับ เป็นหญ้าบริเวณรอบต้นนะครับ ก็เอาออกจักหน่อยพี่น้อง หญ้าจะงำเบิดแล้วนะครับ ครับ ฝรั่งนี่ก็แตกกอดีพี่น้อง ก็หลังจากที่เฮาเด็ดใบออกนะครับ นะครับ เด็ดยอดนะครับ ตัวนี้ก็บ่แม่นเด็ดได้หรอกบ่สาวเขียว เบิ่งดู นับให้ข่อยดู สี่ใบ ห้า เอาห้าใบ
สาม สี่
ห้าคู่ใบครับ แล้วก็เด็ดเลย
นี่
นั่นล่ะ เด็ดเลย โอเคครับ นับสี่ใบก็ได้ สี่หรือห้า เด็ดเลย ครับ เดี๋ยวให้สาวเขียวเด็ดออกนะครับ ถ้าได้สี่คู่ใบนะครับ ก็เด็ดออกเลยครับ
สาม ได้ไปไหน
ได้แล้ว เด็ดเลย นั่นล่ะ ครับ เด็ดออกให้เพิ่นออกมาอีก เป็นสองแขนงนะครับ นี่ครับพี่น้อง แบบนี้ ก่อนหน้านี้ผมเด็ดเนาะครับเนาะ หม่องนี้ ตอนนี้ก็ อันนี้ครับ ออกมาสองยอดแล้วครับ อันนี้ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ยพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกอีกจักหน่อยพี่น้อง นี่ก็ให้ละถอนหญ้าเร็วล่ะเร็ว ถอนออก ถอนออก ให้มันออกรากนำ รากออกนำละ กับหญ้าคาพี่น้อง นี่ครับ แนวปราบหญ้าครับนี่ หญ้าคา โบกตรงต้นกล้วยนะ ลก ถอนออกเลย อันนี้ลาถอนแล้วเหรอติ
จ้ะ
โอ้ เก่งๆ อ่ะ ไป นี่ครับ ครับ ไปที่ระบบพี่น้อง ครับ หญ้าก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เอาออกอีกจักหน่อยนะครับ ให้เพิ่นบ่แย่งอาหารกัน เอาออกแค่นี้แหละครับ บริเวณ
อันนี้พ่อเฮ็ดไป
ฮะ เดี๋ยวพ่อจะเบิ่งใหม่ครับ มาดูแลแล้วก็มาเบิ่งการเด็ดยอด เอาหน่วยออกนะครับ พี่น้อง หญ้าก็หลาย
หญ้าอันนี้รกยาก
หญ้าก็วางไว้นี่ก็ได้ละ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็แห้ง ถอนแล้วก็เอาวางไว้เลย ถอนเลย นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเด็ดหน่วยออกนะครับ โอปอบอกว่าได้กินจักเทื่อแล้วนะครับบัดนี้ พ่อมีหน่วยกับอีพ่อเด็ดออกเนาะเพิ่นว่า เด็ดออกครับเพื่อแต่งก่อนนะครับพี่น้อง คือตัวนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวนี้มันแก่มาหาละอันนี้เด็ดเลยเด็ดให้พ่อนะ นั่นแหละเด็ดเลย
บ่ต้องเอาไปนะแม่นบ่
บ่ นั่นแหละพ่อ นะครับมาเกษตรก็มีพี่น้อง เนี่ยศูนย์รวมครับพี่น้อง ด้านนอกก็เดี๋ยวค่อยมาจัดการพี่น้อง ป้า คักจะรอบนี้อันนี้โอ้ปอยเห็นยังอยู่นี่ ฮะ โอ้ปอยเห็นยังอยู่คือบ่มาถอนให้แน่นี่ป้าดพี่น้องเอ้ย ไปโชคไปอยู่ไสมานี่คือหกคักแท้นี่ โอ้เอาซอยกันซอยกัน โอ้คักคักพี่น้อง พอเยโชคมานอนเว้นสาวเขียวว่าโอ้คักอยู่ นี่ครับพี่น้อง ถอนหญ้าซอยกันครับ ครับพี่น้อง
มันมีมดอยู่ในนี่
มดอันนี้มดดำเลย
จ้ะมดคัน มดคิ้ว
ครับ ไปโชคนอนเว้นดิ
อืม
โอปอบอก ว่านอนเว้นอยู่บ่นะครับคือบ่ถอนนะครับพี่น้อง ฟังนี่บ่ค่อยได้มากพี่น้อง ฝนตก 3-4 มื้อ ข้าวเดียวคลิปเลยครับพี่น้อง
หมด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 
ครับ เรียบร้อยครับ เป็นยังไงครับต้นนี้
มีหนอน
ต้นนี้ก็คักอยู่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ขึ้นเร็วแฮงครับ เผลอแป๊บเดียวพลึบเลยครับ ป๊าด อันนี้อีหล่าเฮ็ดหยังอยู่นี่
ก็พ่อเฮ็ดหยังอยู่
โอ้ย อีหล่าคือบ่มาเบิ่งแน่นี่ โอ้ย คักคักคัก <laughs> โอ้ย โอปอว่าอย่าหาเฮ็ดคือพ่อใหญ่โชคเด้อ นี่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวล่ะ ป๊าด งามจังซี่ก็บ่ใหญ่เด้อ ฝรั่งเนาะครับเนาะ เจอต้นนี้เข้าไป แต่กี้คือบ่เห็น
คือต้นนี้ใหญ่กว่าหนูไปอีก 30 เท่าเลย
แม่นบ่ โอ้ 30 เท่าหลายโพด
10 เท่า นี่เพียงแอวหนู
โอ้ อย่าหาเฮ็ดคือพ่อใหญ่โชคเด้อพี่น้อง หญ้าหลายกว่าต้นนะครับ นี่ก็หญ้าคาพี่น้อง
โอ้ my god มันชื่อว่าหยังก็พ่อ
ฮะ
ชื่อว่าหยังกัน
ต้นหยังบ่น่ะ ผักหอมบ่
มันผักหอม
ผักหอมคือผักหอมยักษ์บ่
แม่น
ครับ หญ้าคาก็หลายหลายพี่น้อง
มีหญ้าคากับหญ้าที่มันเป็นเสือๆ เนี่ย
หญ้าคานี่กำจัดยากคัก หญ้าคากับต้นสาบเสือนี่ละ เป็นอย่างไรต้นนี้ โอ้ ต้นนี้ไคแน่เนาะ
จ้า บ่มีหนอน บ่มีหยังด้วย
บ่มีหนอน โอ้ มีฮอดผักตำลึงตัวนี้
นี่ งามงาม
ไป ผักขาก็ตัดต้นออกก็เกิดมาใหม่ครับเนี่ย แต่ว่าเป็นผักขาหนามนะครับ
แต่ว่าต่อไปเป็นต้นหมากฝรั่งแม่นบ่
ป๊าด โอปอ
ฮะ
โอปอเฮ็ดหยังอยู่นี่
พ่อเฮ็ดหยังอยู่ล่ะ
โอ้ คือบ่บัดดูแลแน่นี่ โอ้ คักอยู่นี่ ครับ อย่าหาเฮ็ดคือพ่อใหญ่โชคเด้อพี่น้องเด้อนี่ ป๊าดโถ
ยายโชคเฮ็ดหยังอยู่ หืม
นอนเว้น <laughs> ครับ ก็ฝนตกครับพี่น้อง ข้าว 3-4 มื้อติดกันนะครับ เงาแบบผิดหูผิดตาเลยครับพี่น้อง
ของยายโชคบ่เคยดูแลเลย
ครับ ถอนหญ้าก่อนครับพี่น้อง ครับหญ้าค่า มีหอดหญ้าค่า
มื้ออื่นมัน บู มืออื่นมันหยังอ่ะพ่อ
กะต้นกระถินนี่ครับเป็นเพี้ยนะครับพี่น้องถ้ามีต้นกระถินจะมักจะมีเพี้ยเข้ามานะครับ ผมก็จะพยายามมาตัดอีกนะครับนี่ตัดแล้วก็ ขึ้นมาใหม่ครับเนี่ยเอาอย่างไรเฮ็ดหยัง ปลูกไม้ดิครับ <laughs> ปลูกไม้ดิครับ
จ้า
เด็ดหน่วยให้พ่อแนวนี่หน่วยบักใหญ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ นั่นน่ะลงรางเฮ็ดค่อยๆดีๆอย่าให้มันซ้ำอย่าให้ใบซ้ำ
มันบ่ลง มันบ่ดัง
นี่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  นี่เด้อเด็ดคือพ่อนี่ ลาจับจังซี่มือดำเด้อพี่น้อง นี่ นี่จับลงมา เนี่ยโอเค เฮ็ดคือกันนั่นน่ะเฮ็ดค่อยๆเบิดแล้วเตะ
ไปแล้ว
อันนี้เฮ็ดหยังไว้อีกนี่ปลูกอีกติครับ
น่ะบ่ได้ปลูกจ้ามันเกิดตามธรรมชาติเอง
ฮะแม่นบ่ เอาออกเลยล่ะเอาออกเลย โอเค
นี่แล้วเราสิเก็บให้เบิ่งต้นใดที่มันใหญ่อ่ะ
นี่ครับกาเบิดนะครับ นี่ครับพี่น้องกา เฮ็ดแล้วแล้วนะครับ กาทำความสะอาดออกกาดีครับผมกา เปลี่ยนกว่าเก่าจักหน่อยครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปแล้วครับพี่น้องครับ ค่อยๆเฮ็ดไป เฮ็ดมือละนิดละหน่อยนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกต่อเนื่องครับ ก็เป็นเวลาโดนแล้วครับ เกือบอาทิตย์แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกถอนไงนะครับ ถุงมือก็มีคู่เดียวนะครับเลยให้สาวเขียวครับ ครับ ก็เรียบร้อยครับผม มื้อนี้จะมาดูแลต้นฝรั่งนะครับ จะมาดูแลต้นฝรั่ง มาซอยกันถอนหญ้านะครับ อันยืนดีๆ ละ ยืนดีๆ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่ง มาดูแลต้นฝรั่งกิมจู แล้วก็มีถอนหญ้าข้าวโพดนะครับ ก็สำหรับแลงนี้ก็จะประมาณนี้เนาะครับ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ก็ขอให้พี่ๆ น้องๆ นะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ